เกมห้ามขำวันนี้แจก500 บาทต้องทำหน้านิ่งเท่านั้นอ่ะมาเริ่มเล่าเลย
ม้าน้อย
ห้ามขำ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผู้ชายคนหนึ่ง
ไอเนยออกเลยค่ะเนยหยิบพริกอันนึงแล้วออกไปเลยค่ะ
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยเนย
กินคำหนึ่งค่ะแล้วออกได้เลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วก็ไม่นานนะ แต่
สุรี สุรีออกกินพริกด้วย
อืม
เรามาจะไม่นานทำไม
อะไรวะโอ้ย
มาไม่ต้องพูดกันละครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่ก็มันเป็นเรื่องเล่าไงคะ โอ้ย
กาลครั้งหนึ่ง
ยังไม่ทันจะเล่าเลย นานมาแล้วมีอยู่เรื่องหนึ่ง
อืม
ไอเพชรออก
จบหรอก
เฮ้ยยังไม่ได้เล่าอ่ะ
หมด
เล่า
เดี๋ยว
มุกออกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอ
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินไปตลาด แล้วเขาว่าขายปลาไหลมีปลา มีอะไรให้ปล่อยอ่ะมีผู้ชายคนหนึ่งเดินไป
ตลาดไหน
ตลาดบางรักซอย 9
ไอ้ต้า
แล้วเขาก็เดินผ่านเขาก็ไม่ซื้อแล้วเขาก็มองไปสะดุดตาเต่าตัวหนึ่งเต่าตัวนี้มองหน้าเขา
โอ้
ไอ้แกออก มันพยายามสุดแล้วแหละแพทอยู่ไม่ถึงจบหรอก
ชีวิตใครไม่มีความสุขเลย ใครไม่มีความสุขเลย
ชายคนนี้เดินผ่านไปแล้ว แต่มองไปสะดุดเต่าตัวเนี้ยที่อยู่ในกระมังอ่ะ
สะดุด ล้มเหรอ
ไม่ใช่
ไม่เป็นสะดุดเต่า
ตาต่อตาฟัน
อ๋อมันมองหน้า
ประสานหน้ากับประสาน ผู้ชายคนนี้เดินผ่านไปแล้ว เต่าตัวนี้มองหน้าเขา
มองไงต่อมองหน้าไง
อย่างเงี้ย ซื้อหน่อยสิซื้อหน่อยสิเอาไปปล่อยหน่อย
จิตสำนึก
จิตใจสำนึกไงเดินกลับมาซื้อก็เลยบอกตัวเท่าไหร่เขาบอกแม่ค้าบอกว่าตัวเนี้ยตัวใหญ่หน่อยก็ตัวละ50 บาท แล้วก็บอกเอาใส่ถุงให้หน่อย เต่าตัวนี้ยิ้มเลย
ยิ้มยังไง
อ๋อ
ถือว่าถ้าเกิดซื้อแล้วก็คือต้องได้ลงคลองใช่ไหม
เออ
เขาคิดว่าเขาต้องได้ลงคลองไปปล่อยไงเต่าตัวนี้ก็ยิ้มเลยแบบได้ไปได้สู่ธรรมชาติแล้ว เขาก็ใส่ถุงให้แล้วก็จ่ายตังค์เสร็จแล้วเขาก็ถือไปที่คลองไปถึงแล้วก็ทุกคนเวลาปล่อยของปล่อยอะไรพวกนี้ก็ต้องอธิษฐานใช่ไหม
ปึ๊บ ใช่ใช่
ก็ค่อยๆแกะไอ้นี่ออกแล้วก็แผ่ออกมาเหมือนเนี้ยพอแกะปุ๊บเต่าตัวนี้ทำไงรู้ป่ะวิ่งแบบสุดชีวิตอ่ะไม่แบบลงคลองไปเลยอ่ะไม่ได้รอไง
ไม่ติดไฟแดงอ่ะ
ไม่รอเลยว่า
ลืม
ไม่รออธิษฐานน่ะเขาจะ
อ๋อ
อ๋อ
อธิษฐานไงบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันดีใจอะ
ดีใจมากเลยบอกเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้อธิษฐานเลยรอกูก่อนโดดหายไปเลย
ดีใจมาก
แล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกตายหาคือเต่าตัวนี้อยากไปมากนั่นแหละ
จบแล้วเหรอ
อยากไปมากเลยอยากออกจากจบแล้วตอนเนี้ย
จบแล้วเหรอ โอ
โอ
ไม่นิทาน้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเขาแบบก็ชีวิตอะนะชีวิตอะนะก็คือชีวิตอะ
้
ชีวิตคือชีวิต
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้อะ
สอนว่าชีวิตก็คือชีวิตยังไงก็ต้องได้สู่ธรรมชาติ
ได้สู่อิสรภาพ อ่า
โอ้โห
ขนลุก
ขนลุกเลยเนาะ
โอเคค่ะ
อืม